ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง Kanlayapha Madam นะคะ วันนี้แอดมินนกนะคะ คุณนกจะพาทุกท่านนะคะ ไปพบกับบรรยากาศของ Midsommar นะคะ Midsommar นี่ก็คือเทศกาลของประเทศ Sweden นะคะประเทศ Sweden นี้มีเทศกาลหลายหลายฤดูกาลนะคะไม่ว่าจะเป็น Jul หรือที่คนไทยเรียกว่าคริสต์มาสนะคะ แล้วก็มี วันขึ้นปีใหม่นะคะนั่นก็คือวันที่ 1นะคะ แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีไอ Sommarlov นั่นก็คือ Midsommar ที่แอดมินนกกำลังจะพาทุกท่านไปนะคะเทศกาล Midsommar แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีเทศกาลอีกหลาย ๆ เทศกาลไม่ว่าจะเป็นเทศกาลกินไข่นะคะ เทศกาลกินVad heter Stymning อ๋อแล้วก็อีกหลาย ๆ เทศกาลนะคะ แต่ในวันนี้แอดมินนกนะคะจะพาทุกท่าน ไปพบกับ เทศกาล Midsommar ซึ่ง จะมีนะคะ ผู้ปกครองนะคะหรือว่า ผู้ที่ไม่มีบุตรหลานนะคะ ก็จะไป ร่วมเทศกาล Midsommar นะคะตอนนี้แอดมินนกจะพาทุกท่านไปพบกับเทศกาล Midsommar นะคะที่เฮิร์กโบนะคะเฮิร์กโบนั่นก็คือสวนสาธารณะ หรือเรียกอีกอย่างนึงคืออุทยานเฮิร์กโบนะคะเราไปติดตามกันเลยค่ะ นี่คือเส้นทางนะคะที่จะ พาทุกท่านนะคะ ร่วมเดินทางไปกับแอดมินนกนะคะไปที่ เฮิร์กโบ Midsommar อีกที่เฮิร์กโบนะคะ นี่คือถนนที่เรากำลังตรงไปนะคะ ใช้เวลาประมาณ 5 นาทีค่ะ ตอนนี้เราเดินทางใกล้จะถึงแล้วนะทุกท่าน อดใจรออีกนิดนะคะ เดี๋ยวเราจะไป ร่วมนะคะ เทศกาล Midsommar กันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงนะคะเฮิร์กเบอร์บรูกนะคะก็เลยจะชวนพลัง FC นั้นชมธรรมชาติสองข้างทางนะคะสีเขียวนะคะ เขียวชอุ่ม เต็มไปด้วยทุ่งหญ้าสีเขียวนะคะ สวยงามค่ะเป็นธรรมชาติ ประเทศ Sweden เป็นดินแดนที่มีธรรมชาติที่สวยงามนะคะ ธรรมชาติสองข้างทางค่ะ ตอนนี้เราก็ มาถึงที่เฮิร์กโบบรูกเลยนะคะ ให้ทุกๆท่านดูเบื้องล่างกันเลยค่ะ โอ้โห รถจอดมากมายเลยค่ะ ด้านล่างนะคะ รถจอดเต็มไปหมดเลย ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ถึงแล้วนะคะเพื่อนๆ เต็มไปด้วย ลานจอดรถเต็มไปด้วยรถนะคะ โอ้โห Mycket mycket folk ตอนนี้ เราเข้ามาถึงหน้างานเลยนะคะ สถานที่จอดรถนะคะ เต็มไปด้วยรถลานะคะ จอดเต็มไปหมดเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ ก็เต็มไปด้วยผู้คนมากมายเลยนะคะ โอ้ยบรรยากาศเต็มไปด้วยความสวยงามค่ะ ว้าวว้าวว้าว โอ้ยไอ้สกิงยกเกิมกระบดแฮ ตอนนี้เรามาถึงหน้างานแล้วนะคะ เต็มไปด้วยผู้คนนะคะ เบื้องหลังของแอดมินน้องนะคะเต็มไปด้วยผู้คนนะคะ ที่มาร่วมงาน Midsommar ซึ่งจะจัดเป็นประจำทุกๆปีนะคะ ที่นี่คือเมืองซันวิเกนนะคะ ให้ทุกท่านได้ชมกันเลยค่ะแอดมินนกไม่สามารถที่จะพูด ส่งเสียงดังได้นะคะ เพราะว่าไม่ต้องการรบกวนผู้คนที่อยู่รอบด้านนะคะ ให้ชมกันเลยค่ะ นี่คือเทศกาล Midsommar นะคะ ตอนนี้แอดมินนกมาถึง หน้างานแล้วนะคะ เทศกาล Midsommar ของเมืองซันวิเกนนะคะ
Ja, ni kan klappa lite.
เดี๋ยวชมบรรยากาศกันเลยค่ะ เทศกาล Midsommar ของเมืองซันวิเกนนี่คือเฮิร์กโบบลูกนะคะที่เต็มไปด้วยผู้คนนะคะ
Ja, varmt välkomna Högbo folkdanslag. Eller Högbo folkdansgille, ska jag säga. Och Sandvikens spelmanslag.
ก็เต็มไปด้วยฝูงชนนะคะ เป็น นับว่าเป็นประวัติศาสตร์เลยนะคะแอดมินเนาะเคยมาที่
Ja, då är det dags.
เทศกาล Midsommar นะคะ แต่ก็
För årets
ผู้คนก็จะไม่มากมายขนาดนี้นะคะ ซึ่ง
midsommarstång att åka upp i luften.
ปีนี้นับว่าเป็นปีแรกเลยนะคะ มัน ผู้คนที่มาร่วมงานนะมากมายเลยนะคะแอดมินตกใจเลยค่ะ
Se väldigt stabilt.
นี่คือเทศกาล Midsommar
Så blir det rungande busvisslingar och applåder för 2025 års midsommarstångsvisning. Helt perfekt, eller hur, Olle?
นี่คือเทศกาล Midsommar นะคะ ตอนนี้ก็
Igång.
เอา เสาธงนะคะ ที่ประดับไปด้วย
Ingen midsommar utan ett högtidstal.
ไม้นะคะ
Vet du vem årets talare är?
คือ
Kan du berätta det?
ทำเป็น
Han heter Peter Folkesson.
พวงนะคะ พ วงมาลาหรือพวง
Ah, från Spira.
Ja, utvecklingsledare och enhetschef.
เรียกว่าดอกไม้นะคะ ขึ้น
Vi ger honom en stor applåd, Peter Folkesson!
เสาธงนะคะ
På något sätt
ค่ะตอนนี้แอดมินนก
möter de flesta av oss barn,
ได้ที่ นั่งแล้วนะคะ ก็
ungdomar.
ได้ที่นั่งกับ
Alla kan bidra med något.
เพื่อน นะคะ เพื่อนร่วมชาตินั่นก็คือคนไทยด้วยกันนะคะ มาเจอกัน โดยบังเอิญนะคะ
Nyckeln till goda uppväxtvillkor är egentligen rätt enkel.
โอ เค
I sammanhanget, man trivs där,
นี่คือเทศกาล Midsommar นะคะ ก็
man känner
เต็มไปด้วยผู้คนนะคะ
att de man är med
แอด มินนกก็
är bra kamrater och man bygger relationer.
ไม่ทราบว่า ผู้คนนะมากันที่นี่มากมายเลย นะคะ
Och känner en känsla av tillhörighet.
โอเค ชมกันเลยค่ะ
Tillhörigheten kan vara i familjen, i föreningslivet, i skolan eller i något annat sammanhang. I 52 år. När jag tänker på Högmo tänker jag först och främst har en unik förmåga att förena människor från olika bakgrunder och intressen. Och det är något som vi ska vara stolta över. Det här är verkligen en plats för alla.
ตอนนี้ การเต้นรำนะคะ การเต้นรำพื้นเมืองได้เริ่มขึ้นแล้วนะคะ นี่คือประเพณีนะคะ การเต้นรำของ ประเพณีเก่าแก่ของ Sweden นะคะ การเต้นรำของชนพื้นเมืองนะคะ ที่เรียก เต็มไปด้วยความสวยงามค่ะ ค่ะก็ต้องขอขอบคุณพลัง FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่อง Kanlayapha นะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ชอบเขาเต้นรำอ่ะ น่ารักดี